โรงเรียนบ้านหนองบัวบาน ตำบลสุมเส้า อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนจำนวน ห้าสิบสาม คนนะคะ คณะครูจำนวน ห้า ท่าน และก็โรงเรียนอยู่ในถิ่นจะค่อนข้างทุรกันดารอยู่ ปัญหาที่โรงเรียนได้พบก็คือขาดสื่อและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนเลยได้รับความร่วมมือจากคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมายุครบ หก รอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ แล้วก็นะครับเป็นวาระที่ครบ หนึ่งร้อย ปีของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี นอกจากนั้นยังจะครบ สี่สิบ ปีของคณะวิทยาการจัดการ คณะวิทยาการจัดการก็เลยได้นะฮะทำโครงการเฉลิมพระเกียรตินะอันเนื่องมาจากพระบรมราชกรณียกิจ นะฮะทางด้านการศึกษา เราเลยได้จัดโครงการเฉลิมพระเกียรติเพื่อที่จะสนับสนุน ทรัพยากรการเรียนรู้และพัฒนาทักษะทางด้านการใช้ดิจิทัลให้กับโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารนะและโรงเรียนที่ขาดแคลนนะครับ ก็เป็นที่มาที่ไปของโครงการนะครับที่ได้จัดทำขึ้นในครั้งนี้ เพราะคิดว่าเรื่องของการพัฒนาเรื่องทักษะทางดิจิทัลนะฮะหรือ Digital Literacy ให้กับ นักเรียนนักศึกษาเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการที่มาทำกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นการมาสร้างห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนบ้านหนองบัวบาน แล้วก็มีการมาอบรมให้ความรู้นะครับในการ พัฒนาทางเรื่องเทคโนโลยีเรื่องดิจิทัลนะครับให้น้องๆได้รู้ตระหนักถึงประโยชน์ของเขา แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง ก็หวังว่านะครับในองค์ความรู้นี้น้องๆคงจะได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะฮะในการที่จะนะฮะทั้งการเรียนแล้วก็การทำงานต่อไป นอกจากนี้ในโครงการนี้เรายังได้นำแนวคิด Circular Economy ซึ่งเป็นเศรษฐกิจหมุนเวียน ซึ่งเป็นหลักคิดสำคัญในโมเดลเศรษฐกิจสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ บี ซี จี Model เข้ามาร่วมประยุกต์ใช้ในการขับเคลื่อนโครงการ ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ ยุทธศาสตร์การพัฒนามหาวิทยาลัย ราชภัฏอุดรธานี และเป็นพันธกิจและจุดเน้นของคณะวิทยาการจัดการของเราครับ
ค่ะวันนี้สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจและระบบสารสนเทศนะคะ เราได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ เพื่อสอนพื้นฐานทางคอมพิวเตอร์ให้กับเด็กประถมชั้นปีที่ ห้า และปีที่ หก โรงเรียนบ้านหนองบัวบานค่ะ โดยในการนี้นะคะกิจกรรมในการเรียนการสอนนะคะ ก็จะเป็นการสอนคอมพิวเตอร์นะคะ พื้นฐานฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ การบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์นะคะ เพื่อให้เด็กๆเข้าใจถึงการใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้น เสร็จแล้วก็จะมีกิจกรรมการใช้โปรแกรม Microsoft Word นะคะ ก็จะมีให้เด็กใช้คำสั่งพื้นฐานในการสร้าง Microsoft Word นะคะ การใช้คำสั่งเพิ่มลบแก้ไข การพิมพ์ตัวอักษร การใส่สีตัวอักษร แล้วก็สร้างกราฟิกโดยใช้เครื่องมือต่างๆของโปรแกรมนะคะ ซึ่งเราก็จะมีกิจกรรมให้เด็กสร้างภาพนะคะ วันคริสต์มาส ก็เป็นการสร้างภาพแข่งกันนะคะ ก็จะมีกิจกรรมแล้วก็ของรางวัลให้
ค่ะและจากกิจกรรมการเรียนการสอนวันนี้นะคะที่เราได้สอนเด็กๆไปในสองหัวข้อก็จะมีเรื่องของการดูแลรักษาเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะการแนะนำให้เด็กรู้จักอุปกรณ์ ด้านคอมพิวเตอร์มีการแนะนำรู้จักกับซอฟต์แวร์การใช้งานในเบื้องต้นเราก็หวังว่าเด็กๆเนี่ยจะสามารถที่จะดูแลรักษาเครื่องคอมพิวเตอร์สามารถที่จะใช้คอมพิวเตอร์ได้อย่างถูกวิธีตั้งแต่เรื่องของการเปิดเครื่องอย่างถูกวิธีการปิดเครื่องอย่างถูกวิธีแล้วก็การดูแลรักษาในเบื้องต้นสำหรับการใช้เมาส์ใช้คีย์บอร์ดอย่างถูกต้องนะคะเพื่อให้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่เด็กๆได้รับไปเนี่ยสามารถใช้งานได้จากรุ่นต่อรุ่นอีกหลายๆรุ่นแล้วก็ในกิจกรรมของการใช้โปรแกรม Microsoft Word นะคะเด็กๆก็ได้ทดลองทำใบงานทำใบกิจกรรมเป็นการวาดภาพนะคะก็จะผสมผสานการใช้เครื่องมือต่างๆซึ่งเด็กๆก็จะได้ ตัวการ์ดที่ใช้ในการ แสดงความยินดีนะคะในวาระของปีใหม่หรือว่าวันคริสต์มาสที่ใกล้จะถึงนะคะเราก็ให้เด็กๆได้ออกแบบ การ์ดเหล่านี้นะคะโดยการใช้เครื่องมือแล้วก็รูปภาพต่างๆที่อยู่ใน Microsoft Word ซึ่งเด็กๆก็สามารถทำออกมาได้ดีแล้วก็สามารถใช้งานทั้งโปรแกรมแล้วก็เครื่องคอมพิวเตอร์ได้อย่างคล่องค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะคะ ที่ได้มอบโครงการดีๆนี้ให้กับนักเรียนของโรงเรียนบ้านหนองบัวบานของเรานะคะ ก็คุณครูก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแทนเด็กๆอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าเด็กๆไม่เคยได้ใช้คอมพิวเตอร์เลยนะคะ ที่บ้านก็ไม่มีคอมพิวเตอร์นะคะ ประโยชน์ที่เด็กๆก็จะได้รับนะคะ ก็เป็นสื่อในการเรียนการสอนนะคะ แล้วก็เด็กๆก็จะสามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้ถูกวิธีนะคะ แล้วก็เป็นการต่อยอดในการที่เด็กๆจะได้ไปเรียนต่อในชั้นสูงต่อไปค่ะ
รู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากเลยค่ะที่อาราชภัฏอุดรได้มามอบคอมพิวเตอร์ให้ค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยได้เล่นเลยค่ะ